วงดนตรีไทยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท นั่นก็คือ วงปี่พาทย์ วงเครื่องสาย และวงมโหรี วงปี่พาทย์เป็นวงที่มีการผสมของเครื่องดนตรีประเภทเป่าและประเภทตี โดยมีปี่ในเป็นประธานของวง และมีฆ้องวงใหญ่บรรเลงทำนองหลักของเพลง วงปี่พาทย์จะนิยมเล่นในงานพิธี หรืองานบุญเทศกาลต่างๆ รวมทั้งการบรรเลงประกอบการแสดง วงปี่พาทย์ที่นิยมจะแบ่งออกเป็น 3 ขนาดดังนี้ 1. วงปี่พาทย์เครื่องห้า ประกอบด้วย ปี่ ตะโพน ฆ้องวง กลองทัด ฉิ่ง และระนาด วงปี่พาทย์เครื่องคู่ ประกอบด้วย ปี่ใน ปี่นอก ฉิ่ง กลองทัด ตะโพน ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ระนาดเอก และระนาดทุ้ม วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ ประกอบด้วย ตะโพน ฉิ่ง กลองทัด ปี่นอก ปี่ใน ฆ้องวงเล็ก ฆ้องวงใหญ่ ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ระนาดเอกเหล็ก และระนาดทุ้มเหล็ก เราไปดูตัวอย่างวงปี่พาทย์กันเลยครับ วงเครื่องสาย วงเครื่องสายไทยเป็นวงดนตรีที่เหมาะสำหรับการบรรเลงในอาคาร ในลักษณะของการขับกล่อมที่เป็นพิธีมงคล เช่น พิธีมงคลสมรส และงานเลี้ยงสังสรรค์ เป็นต้น วงเครื่องสายไทยจะแบ่งออกเป็นสองขนาด ดังนี้ วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว ประกอบด้วย ขลุ่ยเพียงออ ฉิ่ง โทน รำมะนา ซอด้วง ซออู้ จะเข้ วงเครื่องสายเครื่องคู่ ประกอบด้วย ฉิ่ง โทน รำมะนา กรับพวง ขลุ่ยหลิบ ขลุ่ยเพียงออ จะเข้สองอัน ซอด้วงสองคัน ซออู้สองคัน เรามาดูตัวอย่างคลิปวิดีโอวงเครื่องสายกันเลยครับ วงมโหรี เป็นวงที่ผสมเครื่องดนตรีที่ครบสมบูรณ์ เพราะมีทั้งกลุ่มเครื่องวงเครื่องสาย กลุ่มปี่พาทย์รวมกัน เรียกได้ว่าครบทั้งดีด สี ตี และเป่าเลยครับ วงมโหรีแบ่งตามขนาดของวงได้สามขนาดดังนี้ วงมโหรีเครื่องเล็ก ประกอบด้วย ฉิ่ง โทน รำมะนา ระนาดเอกมโหรี ซึ่งในปัจจุบันจะใช้แค่ระนาดเอก ซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย ขลุ่ยเวียงออ และฆ้องวงใหญ่ วงมโหรีเครื่องคู่ จะมีลักษณะคล้ายกับวงมโหรีเครื่องเล็ก แต่จะเพิ่มฆ้องวงเล็กและฆ้องวงใหญ่ ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยหลิบ ซอด้วงสองคัน ซออู้สองคัน ซอสามสายสองคัน จะเข้สองอัน ระนาดเอกและระนาดทุ้ม กรับพวง โหม่ง ฉิ่ง ฉาบเล็ก โทน รำมะนาครับ วงมโหรีเครื่องใหญ่ จะคล้ายกับวงมโหรีเครื่องคู่ แต่จะเพิ่มระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็กเข้ามาครับ เรามาดูตัวอย่างคลิปวิดีโอวงมโหรีกันดีกว่าครับ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอประกอบการสอนตามนี้เลยนะครับ